น้ำยาบ้วนปากสมุนไพรซูเปอร์คลีน ยิ่งใช้ยิ่งสะอาดล้ำลึก ใครที่รอฟังซิงเกิลใหม่จากลูกทุ่งหนุ่มเสียงดีดำ ดัสกรอยู่แล้วก็ ตอนนี้เจ้าตัวเขามีซิงเกิลใหม่ออกมาให้แฟนๆได้ฟังแล้วนะคะ ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
ครับตอนนี้ดำ ดัสกรมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับสื่อผลงานเพลงว่าฆ่าอ้ายแทนงัวครับพี่น้องครับผมภายใต้การดูแลของซองเดอครับพี่น้องครับฝากไว้แน่กันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อพูดถึงเรื่องราวของหนุ่มสาวทาง ภาคอีสานนะครับผมเป็นความรักที่ไม่สมหวังความต่างระหว่างความรวยความจนประมาณนี้นะครับผมก็เลยทำให้เกิดเรื่องราวของเพลงนี้ขึ้นมาครับฆ่าอ้ายแทนวัวตอนร้องผมก็จะเป็นพระเอกในเรื่องนั้นเลยเพื่อที่เราจะได้ทำความเข้าใจกับ กับเรื่องราวแล้วก็สื่ออารมณ์จากคนอกหักร้องยากไหม ก็ ค่อนข้างที่จะละเอียดครับยากครับฆ่าอ้ายแทนงัวยังดีกลัวเอาผัวนี้จาก หูบ่นอว่าคนอกหัก มันเจ็บหนักยิ่งกว่าตาย อ้ายคงเบิดแห้งเอิ้นขวัญซอยน้องมีแต่อยากฮ้อง ว่าอาย อยากเศร้าหายใจ ถ้าร้องในเพลงจริงมันมันจะเป็นคีย์อีกเพิ่มระดับความสูงขึ้นอีกครับพี่ครับผม
อ่ากี่กี่รอบคะท่อนนี้กี่รอบ
อะไรนะครับ ก็ท่อนนี้โอ้ใช้เวลาเกือบชั่วโมงเลยนะครับพี่ครับครับบรรยากาศถ่าย เอ็ม วี ก็ไปถ่ายที่บ้านผมครับแฟนเพลงแฟนคลับ ก็ได้มาร่วมกับเพลงนี้ด้วยได้ได้ได้มาร่วมถ่าย เอ็ม วี ครับผมพระเอกนี่เป็นน้องก่ำสุภเชษฐ์ครับผมเป็นศิลปินเอ่อของแกรมมี่โกลด์ครับฝากศิลปินที่ชื่อดำ ดัสกรไว้ด้วยนะครับ ไอ้หนุ่มจากจังหวัดอุดรธานีครับให้แฟนเพลงเมตตาในเสียงของ ศิลปินที่ชื่อดำ ดัสกรด้วยนะครับขอบคุณครับ ข้าอ้ายแทนงัวยังดีกลัวเอาผัวนี
เสียงดีขนาดนี้แฟนๆหลงรัก้ไม่พักไม่ผ่อนแน่นอน
จาก หัวบ่นอ ว่าคนอกหัก มันเจ็บหนักยิ่งกว่าตา
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง
ย สิถือเขาสู้ละนอ
และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง
อ้ายเคยขอและเจ้า
ติดต่อโฆษณาได้ที่
บ่ให้
บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
เจ้าบ่าวนั้นหนา จักมา
นึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย
แต่ใส แต่เขา